สวัสดีครับ ผม Face to see you นะครับ กลับมาพบกับการเรียนรู้โปรแกรม Microsoft Excel กัน ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่บทที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ชื่อว่า conditional formatting นั่นเอง หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เราจะไปดูกันเลย ตัว Basic ตัวนี้เนี่ยก็คือ เอ่อกรณีที่เรามีข้อมูลนะครับ แล้วเราต้องการที่จะไฮไลท์ข้อมูลบางอย่าง โดยให้ตัวโปรแกรม Microsoft Excel เนี่ยมันไฮไลท์อัตโนมัติเลย เราก็สามารถใช้ฟังก์ชัน เอ่อ conditional formatting ได้นะครับ วิธีการใช้เนี่ยก็คือ อย่างเช่น เรามีข้อมูลรายการสินค้า เราต้องการทราบข้อมูลรายการไหนที่มีราคามากกว่า ห้าพัน บาทขึ้นไป เราจะให้ช่องนี้เนี่ยไฮไลท์สีแดงนะครับ วิธีการก็คือ คลุม และเอ่อช่องนี้ทั้งหมดนะครับ ช่องที่เราต้องการให้ไฮไลท์เลือกที่ format เอ่อ conditional formatting นะครับ เลือกไปที่ highlight cell rules แล้วก็มาที่ greater than นะครับผม มึงตัวระบบก็จะขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือกว่า เราต้องการ ค่าที่มากกว่า ห้าพัน บาท พิมพ์ นะครับผม จากนั้นเราสามารถเปลี่ยนสีก็ได้ไฮไลท์ ต้องการสีอะไรก็สามารถเลือกได้เลยอ่ะอย่างเช่นผมต้องการสีแดงกดโอเค แล้วเราก็จะสามารถใช้ table เนี่ยในการนำเสนอเอ่อนำเสนอข้อมูลต่างๆได้ณวันหนึ่งสมมติตัว paper ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนราคาเป็น หกพัน บาท สังเกตได้ว่าเซลล์ตัวนี้เนี่ยก็ยังคงเปลี่ยนสีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเซตครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะสามารถใช้งานได้อยู่ตลอดเวลา นะครับอ่าต่อไปไปดู exercise กัน กรณีนี้เรามีรายการสินค้านะครับที่เราขาย เราต้องการดูยอดที่มีการจำหน่ายน้อยกว่า ยี่สิบ เอ่อจำนวนเอ่อ พี ซี ละกันนะครับ ตัวนี้เราก็มาเลือกที่ formatting นะครับ แล้วก็มาที่ less than อ่าเราก็เลือกไปเลยที่ ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็กดโอเค มันก็จะไฮไลท์รายการที่น้อยกว่า ยี่สิบ ส่วนรายการราคาตัวนี้เราต้องการทราบราคาที่มากกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็พิมพ์เลย หนึ่งหมื่น ระบบก็จะไฮไลท์ขึ้นมานะครับ ก็หวังว่าจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ซึ่งในการนำเสนอข้อมูลต่างๆเนี่ย ถ้าเราจัด ตัว conditional formatting ไว้เนี่ย ระบบก็จะขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเลย นะครับผมสำหรับ การเรียนรู้บทที่ สิบเจ็ด นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามผมได้นะครับ Face to see you แล้วก็ช่วยกัน subscribe ที่ YouTube ได้เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ